สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก้าวทันโลกวันนี้พาท่านมาดูงานที่สำนักงานพัฒนาสมรรถนะครู และบุคลากรอาชีวศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยในห้องประชุมแห่งนี้หน่วยงานศึกษานิเทศเขามีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรครูที่ผ่านการคัดเลือก Best Practice สำหรับครูอาชีวศึกษา จาก 16 วิทยาลัยที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศนะครับ จึงได้เกิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรครูในวันนี้นะครับ ไปฟังแม่งานศึกษานิเทศ อาจารย์ดุษฎีน้อยใจบุญ ผู้รับผิดชอบโครงการนี้กันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ศึกษานิเทศดุษฎีน้อยใจบุญ จากหน่วยศึกษานิเทศสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ค่ะ วันนี้ได้จัดโครงการ Best Practice นะคะ ในเวที Best Practice นี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอผลงานของคุณครูที่ได้เขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ PJBL หรือ Project Based Learning นะคะ ในวันนี้มีคุณครูที่ได้รับการคัดเลือกเป็น Best Practice นะคะ ซึ่งในการดำเนินการก็ได้มาจากการที่เราได้นำคุณครูเข้ารับการอบรมในหลักสูตรครูพัฒนาหลักสูตร การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Project Based Learning นะคะ หรือ PJBL นั่นเองนะคะ ในการพัฒนาคุณครูนะคะ เราได้ติดตามแล้วก็นิเทศค่ะ โดยการทำคู่มือนะคะ โดยการทำคู่มือการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ PJBL นะคะ แล้วก็ให้คุณครูได้ศึกษาด้วยตนเองหลังจากที่ฝึกอบรมค่ะ ต่อจากนั้นคุณครูก็ได้นำแผนการเรียนรู้เนี่ยไปสอนนักเรียน แล้วก็สร้างชิ้นงานจนได้รับรางวัลนะคะในเวทีต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานของการทำรถเข็นนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิดนะคะ เป็นรถเข็นส่งยาส่งอาหารนะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ จาก ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จากอาจารย์พจนกรเป้าเปลี่ยนทรัพย์นะคะ วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามค่ะ ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งในตัวอย่างของชิ้นงานทั้งหมด 14 ชิ้นนะคะ ในเวที Best Practice ค่ะ แล้วก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นเวที Best Practice ที่เป็นผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ในการเข้ารับการฝึกอบรมจากโครงการครุพัฒนานะคะ ในหลักสูตรการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานหรือ PJBL นะคะ ซึ่งจัดทำขึ้นในพุทธศักราช 2563 ค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้ดำเนินการในส่วนของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ PJBL อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีคุณครูที่เป็นคุณครูเครือข่ายของ CVM และ Excellence Center ในแผนกวิชาอาหารและโภชนาการค่ะ มาร่วมอบรมกับเราค่ะ และในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2565 นี้นะคะ เราจะไปนิเทศติดตามผลแล้วก็เยี่ยมชั้นเรียนกับคุณครูนะคะ แล้วก็จะคัดเลือก Best Practice มาสู่เวที Best Practice ของการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะในเวที Best Practice ของเรานะคะ ตรงนี้เราได้มาพบกับคุณครูพิมลพันธ์นะคะ คุณครูพิมลพันธ์พรหมทองค่ะ จากวิทยาลัยเทคนิคน่านค่ะ แล้วก็นักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นผู้สร้างนวัตกรรมนะคะ ก็คืออุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคน่านนะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับเวที Best Practice นะคะ แล้วก็มาร่วมแสดงผลงานนะคะ จะบอกว่าในส่วนของอุปกรณ์สาหร่ายแผ่นตัวนี้นะคะ อาจารย์พิมลพันธ์ก็ได้นำเสนอบนเวที Best Practice นะคะ ก็ได้รับความชื่นชมนะคะ ได้รับคำชื่นชม แล้วก็ในการนำเสนอของคุณครูนะคะ คุณครูได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานหรือ PJBL นั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในฐานะที่คุณครูเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้บูรณาการในเรื่องของ STEM Education นะคะ บูรณาการกับ PJBL นะคะ แล้วก็ได้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องตัดสาหร่ายแผ่นนะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์กับชุมชนนะคะ ก็ช่วยสร้างรายได้แล้วก็ลดในเรื่องของ
ยกระดับคุณภาพชีวิต
เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณครูนะคะ ในเรื่องของแนวคิดนะคะ กับกระบวนการในการจัดทำอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นค่ะเรียนเชิญคุณครูค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อุปกรณ์นะคะที่สร้างขึ้นมาตัวนี้เราเรียกว่าอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะในการสร้างก็คือเราพบปัญหาของชุมชนนะคะ ซึ่งทางชุมชนนะคะ บ้านหนองบัวอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ได้เข้ามานะคะ ทางวิไลนะคะทำหนังสือมาที่ศูนย์ Fix It Center ค่ะ เพื่อให้ทางวิทยาลัยเทคนิคน่านนะคะ แล้วก็มอบให้คุณครูพิมลพันธ์พรหมทองนะคะ ไปชุมชนนะคะ เพื่อดูปัญหาว่าการตัดนะคะของสาหร่ายแผ่นของเรานะคะ ที่ชุมชนนะคะเขาได้ ทำเป็นศูนย์สินค้าโอท็อปนะคะ เกิดปัญหาอย่างไรนะคะ เราก็เข้าไปชุมชนนะคะ เพื่อดูลักษณะปัญหานั้นนะคะ จนทำให้เราทราบว่าปัญหาของเขาคือการนำกรรไกรนะคะ ที่ใช้นะคะมาตัดตัวนี้นะคะ ก็คือมีปัญหาในเรื่องของการตัดค่ะ เวลาตัดก็จะทำให้เมื่อยนะคะ เมื่อยล้านะคะ แล้วก็ เกร็งกับกล้ามเนื้อมือ ร่างกายสรีระต่างๆนะคะทำให้การตัดได้ไม่ได้มาตรฐาน เพราะเวลาตัดนะคะเขาไม่สามารถที่จะดูได้ว่าขนาดเท่าไหร่ที่เขาต้องการค่ะ เราก็เลยทราบปัญหาตรงนี้นะคะ เราก็เลยคิดนะคะ สร้างนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ จากเทคโนโลยีที่เป็นกรรไกรนะคะ สู่นวัตกรรมที่เป็นอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เราได้คิดค้นขึ้นมานะคะ ตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกก็คือรูปทรงของรูปร่างนะคะว่าเราจะออกแบบอย่างไรนะคะ ก็คือกับขนาดสาหร่ายแผ่นนะคะ ที่ มีขนาดนี้นะคะก็คือ ขนาด 48 นะคะ คูณกับ 60 นะคะ เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นพอเราได้รูปร่าง structure โครงสร้างตัวนี้นะคะ ก็เลยเป็นชิ้นงานนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ทีนี้ในกระบวนการต่างๆ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะสานต่อนะคะ ว่าเราใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมอย่างไรที่เป็น STEM ค่ะ
ค่ะโดยที่เรานะคะจะได้เริ่มจากการใช้ทักษะกระบวนการเกี่ยวกับ Engineering Design Process นะคะ หรือกระบวนการในการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวกับการ ใช้ความคิดนะคะ แนวคิดในการสร้างอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นขึ้นมานะคะ โดยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนค่ะ โดยเราจะเริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ ในการเกี่ยวกับการระบุปัญหานะคะ เกี่ยวกับสาหร่ายแผ่นที่มีความเหนียวนะคะ แล้วก็ตัดได้ยากนะคะทำให้ได้รูปทรงไม่ได้ขนาดตามที่ต้องการค่ะ เราจึงได้มีแนวคิดนะคะ ที่จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่ 2 ก็คือ รวบรวมแนวคิดนะคะ ในการแก้ไขปัญหา โดยเราได้มีการออกแบบอุปกรณ์นะคะ โครงสร้างในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เข้ามาช่วยค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่ 3 นะคะ ในการออกแบบและแก้ไขอุปกรณ์นะคะ โดยที่เราได้มีการสร้างอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นขึ้นมาค่ะ โดยใช้ทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์นะคะ หลังจากนั้นค่ะจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 ในการวางแผนนะคะ ในการสร้าง โดยเราค่ะมีการสร้างอุปกรณ์นะคะ ก็ทำการทดสอบอุปกรณ์ค่ะ ว่ามีตรงไหนที่จะต้องปรับปรุงและแก้ไขเพิ่มเติมบ้างนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการปรับปรุงนะคะ และประเมินผลค่ะ โดยเราจะมีการปรับปรุงอุปกรณ์นะคะ ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น โดยเรานะคะได้ทำการสร้าง structure นะคะ ในการทำในการ3รูปแบบนะคะ ในการปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ได้มีการประเมินผลความพึงพอใจนะคะ กับชาวบ้านที่มีต่ออุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นค่ะ สุดท้ายค่ะจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ในการนำเสนอผลของการแก้ไขปัญหานะคะ โดยที่เราจะมีการจัดทำข้อมูลนะคะ ในการใช้งานนะคะ แล้วก็ทำคู่มือในการใช้งานด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กระบวนการเกี่ยวกับ STEM ศึกษานะคะ ก็จะสอดแทรกนะคะ สอดคล้องเกี่ยวกับกระบวนการของ Engineering Design Process นะคะ ซึ่งจะมีความรู้ทั้งหมด 4 ศาสตร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องอยู่ทั้งหมดดังนี้ค่ะ โดยที่จะเริ่มจากวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ขั้นตอนนะคะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากการระบุปัญหา การตั้งสมมติฐานนะคะ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ค่ะ มีการออกแบบและแก้ไขนะคะ วางแผนในการทดลองค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นการสรุปผลของการทดลองนะคะ โดยได้มีความรู้วิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องโดยเกี่ยวกับเรื่องของแรงนะคะ ในเรื่องของจุดของ F1 และ F2 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการได้เปรียบเชิงกลของอุปกรณ์ค่ะ เกี่ยวกับความเร็วนะคะ ในการเคลื่อนที่ในการตัดอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วตัวที่2นะคะเทคโนโลยีนะคะ จะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เข้ามาช่วยนะคะในการสืบค้นข้อมูลนะคะ จากเว็บไซต์ของ Thailis และไทโจนะคะ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องของโปรแกรม SolidWorks ค่ะ แล้วก็โปรแกรม Inventor นะคะ ในการออกแบบและสร้าง structure ของอุปกรณ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็3ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับ Engineering นะคะ เกี่ยวกับการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้มีการศึกษาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ต้องใช้ในการสร้างอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นนะคะ อย่างเช่นการใช้สแตนเลสนะคะเบอร์ 304 ค่ะ แล้วก็มีการเลือกใช้แผ่นซุปเปอร์ลีนนะคะ ในการใช้เป็นแผ่นรองนะคะ เพื่อให้มีความปลอดภัยต่ออาหารที่เราต้องใช้ในการทำการบริโภคนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับ Mathematics นะคะ หรือคณิตศาสตร์ค่ะ จะเป็นการฝึกทักษะกระบวนการความคิดนะคะ การเรียงลำดับเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ โดยใช้ทักษะคณิตศาสตร์นะคะ เป็นพื้นฐานนะคะ แล้วก็มีการใช้เกี่ยวกับสูตรทางคณิตศาสตร์นะคะ ในการ เกี่ยวกับการหาพื้นที่นะคะ ในการสร้างอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับปริมาตรนะคะ ในการตัดอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นแล้วก็จำนวนที่ต้องได้ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยค่ะ
ครับในเรื่องของอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นของเรานะครับ เราได้เลือกใช้ สแตนเลส food grade ครับ SUS 304 ในการสร้างครับผม ซึ่งหลังจากที่เรานะครับได้ทำการลงพื้นที่นะครับศึกษาปัญหาจากวิสาหกิจชุมชนนะครับ เราก็ได้ทำการออกแบบนะครับ ตัว structure ของอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นเรานะครับ หลังจากนั้นเราได้ทำการไปขอคำแนะนำนะครับจากศูนย์ผลิตเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งเราได้รับคำแนะนำเรื่องของการใช้สแตนเลส
ที่ขายคือตัวนี้ใช่ไหม
food grade ครับและการใช้ rigging ในการเลื่อนตัดครับ
อันนี้คือของสด
ทำให้เรานะครับได้ทำการใช้นะครับ สแตนเลส food grade SUS 304 ครับในการสร้างชิ้นงานของเรานะครับ โดยเริ่มจากการวัดขนาดนะครับตามที่เราได้ออกแบบนะครับ และทำการเชื่อมนะครับ โดยการเชื่อมแบบ TIG นะครับ หรือว่าการเชื่อมแบบอาร์กอนนะครับ เพื่อปลอดภัยต่อการใช้เกี่ยวกับอาหารนะครับ แล้วก็การเชื่อมแบบ TIG นะครับ ซึ่งจะมีค่าประสิทธิภาพในการเชื่อมที่สูงนะครับ และไม่ทำให้เกิดการตกสะเก็ดนะครับผม แล้วของอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นเรานะครับ ซึ่งเราได้ทำการนะครับตัด แผ่นสแตนเลสนะครับทำการกลึงนะครับกลึงปาดหน้านะครับ จนได้เป็นของรูปร่างของใบมีดครับผม ซึ่งนะครับในการใช้งานครับ เราจะทำการถอดนะครับชุดครอบออกแล้ว เราจะทำสาหร่ายแผ่นนะครับ ที่เราต้องการตัดนะครับ มาวางไว้บนแผ่นซุปเปอรีนครับ หลังจากนั้นครับเราจะนำ ด้ามกดสาหร่ายแผ่นนะครับ เพื่อไม่ให้สาหร่ายแผ่นขยับเขยื้อนครับ ทำการกดนะครับ และกด ตรงที่ด้ามกดของอุปกรณ์ตัดสาหร่ายแผ่นนะครับ และเลื่อนตัดข้างหน้าครับ เพื่อให้คมของใบมีดครับ ตัดเฉือนสาหร่ายแผ่นจนขาดครับ แล้วก็จะได้ขนาดสาหร่ายแผ่นนะครับ ตามที่เราต้องการครับผม และในการ maintenance นะครับ เราจะทำหลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ เราจะทำการเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็แผ่นซุปลีนนะครับ เราจะใช้สไลด์ในการล้างทำความสะอาดครับ เช็ดให้แห้งครับ ก่อนใช้งานนะครับ เราจะทำการครับหยอดน้ำมันพืชนะครับชโลมเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายครับผม และหลังจากนั้นครับ ถ้าคมของใบมีดนะครับ มีการสึกหรอนะครับ เราจะทำการถอดชุดใบมีดออกนะครับ เพื่อรับคมให้คมของใบมีดมีความคมอยู่สม่ำเสมอครับ
อาจารย์หลังจากได้ฟังการ
ค่ะ
present แล้วก็การ แสดงนวัตกรรมว่าได้ฟังแล้วคือรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ในมุมมองของเชิงธุรกิจนะคะแล้วก็ในเชิงของการผลิตนะคะในเรื่องของการควบคุมคุณภาพอาหารนะคะเรื่องแรกเลยนะคะในเรื่องของการควบคุมในด้านของความสะอาดนะคะตรงนี้อย่างที่น้องเขาบอกนะคะว่าสแตนเลสที่ทำขึ้นมาเนี่ยปลอดภัยกับอาหารนะคะแล้วก็ระหว่างที่เราผลิตเนี่ยกระบวนการที่มือไปสัมผัสอาหารก็น้อยนะคะเนื่องจากว่ามันใช้เครื่องตัดแผ่นแล้วก็มีตัวที่สามารถจะล็อกสาหร่ายนะคะทีนี้เรามามองถึงในเรื่องของการ ควบคุมในเรื่องของขนาดของชิ้นนะคะตรงนี้ค่ะในการตัดก็ทำให้ชิ้นในการตัดเนี่ยเท่ากันแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะดังนั้นในการจัดจำหน่ายอาหารเนี่ยการควบคุมในเรื่องของปริมาณและขนาดก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะก็ต้องขอชื่นชมนะคะในแนวคิดขอต่อยอดแนวคิดจากเชิงวิทยาศาสตร์และเชิงวิศวกรรมนะคะว่าทางด้านของการผลิตและจำหน่ายแล้วก็ทางด้านของการควบคุมคุณภาพอาหารนะคะอันนี้ก็ถือว่าเครื่องตัดสาหร่ายแผ่นเนี่ย ไปต่อได้ในเชิงธุรกิจนะคะแล้วก็สามารถจะทำเป็นอาชีพได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ QC นะคะเรื่องการควบคุมคุณภาพนะคะทั้งขนาดปริมาณแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดด้านสุขอนามัยนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมในชิ้นงาน Best Practice นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูนะคะคุณครูพิมลพันธ์ พรหมทองนะคะแล้วก็นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคน่านนะคะที่ได้มาร่วมแสดงผลงานในเวที Best Practice ของการจัดการเรียนรู้แบบ PjBL ของหน่วยศึกษานิเทศค่ะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อต้องมีคอนเทนต์โอเค
ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ